กัปตันจอห์นโอเซนเป็นกัปตันเรือโจรสลัดนะ
ส่วนใหญ่ไง
แต่จมน้ำตายเฮียเมาเรือ
การ
ใช่
You want to play? Let's play.
เนียนกิ๊บไม่มีใครรู้ คิดว่าคุณอยู่ในควันนะ
บอยบอย
สแปมควัน โง่เฮีย
ต่อว่าไอคิวจัดว่ะ
ไปแล้วเว้ย
ยังไงชาลาล่า
โอ้โหไลออดเห็นไหมปราบเหอะหอร้องเฮียมันไต่ตะลิงถือปืนอย่างเงี้ยมันยิงได้ไงไลออด
ชุดใหญ่เลยวันนี้
เฮ้ย
ผมบอกแล้ว
มึงคิดถึงความเป็นจริงดิถือปืนมือเดียวอะตัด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 
วางยังไม่ได้วางวาง
เยี่ยโอ้โหเยี่ยซูชิเอาอีกแกพลังแห่งรักโอ้ย
ซูชิบอยเกินไปจังหวะนี้
ต่อยแม่งเลยสัตว์เก่งเหลือเกินเฮียมันเอาชื่อพ่อชื่อแม่มาตั้งเป็นแบบชื่อลุงชื่อปู่ชื่ออะไรมาตั้งเป็นชื่อในเกม
ต้นบุรพา
เฮ้ย
ก็ดูดีอยู่นะ
เฮียอะไรมึงไหนสัตว์
เอาเอาชื่อพ่อไง
ไอ้เฮียกูไม่ทำไอ้เฮียกูหมายถึงไอ้จอนไอ้เฮียไม่ใช่กูไอ้สัตว์
ใช่ครับอ่า recap กันเล็กน้อยนะตอนนี้นะโนเนเมอร์สครับผมนำมาก่อนหนึ่งต่อศูนย์ map เพราะฉะนั้น map นี้ครับผมเป็น map ที่โนเนเมอร์เลือกด้วยคือยูไนเต็ดอีสปอร์ตต้องเอาชนะให้ได้นะถ้าเกิดฟอร์มโนเนเมอร์สยังเป็นเหมือน map ที่แล้วอีกโอกาสที่จะสองศูนย์มีเยอะมาก
ต้องรอดูเลยนะครับผมบอกเลยว่าเขาเป็นทีมที่เล่นบุกได้เกือบเร็ว คือ pressing อาจจะไม่เท่าแฟนซี
ไอ้เหี้ยเด็กเด็กเฮียจริงๆ
รอดูว่าในด่านแอสเซนเนี่ยที่บุกค่อนข้างยากเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วเขาบุกก่อนด้วยเพราะว่าฝั่งแฟนซีในเลือกที่จะตั้งรับก่อนครับผม
Fullsense xerxia มิดพี่คิดว่าทีมไหนไหวก็เซอร์เซียบ้างมาตอนนี้ทีหาทีมที่ต่อกรกับ แซดสิบเอ็ด ยากมากเลยนะ ต้องเป็นสุนทรภู่เท่านั้นที่จะต่อกรกับพวกกูได้
ผมบอกแล้วอย่างเงี้ยพี่บูมบุรพากลับมาแล้วนะ
ฮะกลับมาแข่งเหรอ
บุรพาโนหนึ่งโอเมนนะ
กลับมาแข่ง
อ่าครับ
อันเนี้ยพอคุณส่งมาผมก็ปล่อยเบอร์พอผมส่งคุณก็ปล่อยเบอร์เหมือนกัน
ได้หนึ่งครั้งนะฮะแต่
ทำไมพี่ชนไม่มีปากกาบ้าง
อันนี้คือแค่การวางเป้านะการวางเป้าการยิงหัวหรือ
ปากกายืมข้างๆไง
มันสูงอยู่แล้วสำหรับ
ว่าเผลอๆเนี่ยพี่อาร์มเนี่ยเอาปากกาพี่ชนไป
มองกลับกัน
อ้าวไอ้เหี้ยตัวเหี้ยถือปากกาอยู่นะนกกับมึงเห็นไหมเนี่ยอันนั้นปากกาพี่อาร์มแล้วทีนี้พี่อาร์มเขาบอกว่าเฮ้ยปากกากูหายว่ะชนกูขอยืมหน่อยนั่นแหละปากกาพี่ชน
และแผนนี้
ที่พี่อาร์มถืออยู่อะแต่หารู้ไหมหันหลังไปเจอเลย
จาก site A
ลืมไงว่าเอาไปเสียบไว้
เล็กน้อยอ่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ชัวร์
ถ้ามี
ซื้อจีวรมาใส่ดิ เอ้า ไอ้ควายนั่นทำอะไรอ่ะ ไอ้ทีนี่เล่นตลกตลอดเลยนะมึงนี่
จังหวะไม่ได้ยิงเปิดมุมแต่แรกครับ
ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูมโง่
two thousand years later.
แล้วจะ snap เจอกับมาสเตอร์มาสเตอร์เห็นแล้ว
แค่ไหนก็ไปเจอ
ต้นต้นไอ้ต้น
ไม่มีคำว่าสู้ Blinding. ว้าวโอเคไป ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่หลง มันไม่หลงไอ้เหี้ยถ้ามันหลงกันเรียบร้อยกูบอกให้ ยุติทายเลยเหรอ
โอ้ยแขวนเมาส์เลย
ไอ้เหี้ยควายนั่นยินแม่ยืนจีสมอง ยืนจีสมองไอ้เหี้ยยืนจีสมองอยู่ไอ้สัตว์มีดปักกระบาลเลยไอ้เหี้ย คนที่ร้องเพราะที่สุดในแคมป์คือปั้นนะตอนนั้นนะ
เออ
ตอนนั้นร้องในห้องน้ำอาอียาอียาอียาอะไรวะ น่าจะฝึกฝึกลูกคออยู่มั้งตอนนั้นเข้าแคมป์
โตนำโชคเหรอ
เออสิงโต สิงโต สิงโตแน่ร้องสังโต สิงโตเท่านั้น
ว่าใช่
ใช่แหละ ตอนนั้นปั้นเข้าแคมป์มาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ไง เริ่ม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 ต้องร้องเพลงละได้สิงโตนำโชค ไอ้ไม่ใช่ สิงโตนำโยกเห็นนั้นนะ
แต่ว่าสไปค่ะยังคง drop ไว้
One
chamber is here.
Two A main, two A main. I'm droning A main.
มาแล้ว ได้เวียนหัวกันหน่อยละเมืองงาน
You can take them.
You can just come back over. They're gonna hunt you for sure.
Oh, I'm gonna take them. Someone can take them.
นิ่งไว้บูม ว้ายว้าย โหนี่กูเป่าระเบิดนะเมื่อกี้ถ้ากูไม่เป่าละแย่ เฮ้ย อะไรอะไร
ภูมิหมี
ไอ้เหี้ยอโลนฟิลไอ้ surf สแกลี่ ภูมิหมีพล โอ้โหเย็ดแม่สามชาไอ้สัตว์ แก๊งสามชาเลยเนี่ย ตั้งแต่ บี ซี หยิบ เค โอ มาใน Ascent กลายเป็นตัวมันพลิกไปแล้วตัวมันโหดจริง แต่รู้ไหมว่าใครหยิบคนแรก เค โอ
รออยู่
แค่สิบเอ็ด
เล็งเหรอหาเหลี่ยมเพื่อที่จะยิง turret ทิ้ง
แล้วใครอ่ะ
ไม่รู้
เหมือนรู้เยอะนะฮะ
ก็กูถาม
อ๋อนี่ถาม
เออ
ของเองก็ละเอียดเหมือนกันแหละครับแต่ว่า
ไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นก็น่าจะมีลูกแก้วฮะวางน่าจะ
ที่ไหนได้คำถาม
คำถาม
ข้างหน้านี้
จะหวังอะไรอีกอะ
มาแล้วนะครับ
What the fuck เอาดูเกมกันดีกว่าครับจังหวะนี้แล้วเป็นสแกรี่
สแกรี่
โอเคตายนี่ไงมึงมัวแต่ร้องเพลงไอ้เหี้ยตายเลย
เดินไหล
ไอ้เหี้ยแล้วมันเดินแบบเลื้อยจัดอะ
อ้าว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 
เซิร์ฟแล้วเซิร์ฟวิ่งไล่จับตำรวจ
นี่ไง no scope ไปเท่
ๆไม่ได้ซูมโอ้โหเป้า
มาเชลมันได้อยู่เหี้ย
ไปตรงพอดีเป๊ะ
มาเชลมันได้
เหลี่ยมที่แบบโอ้แค่เสี้ยวครึ่งตัวด้วยนะ เลย combo ด้านหลังออกไปก่อนแล้ว
โอ้โหเหมือนเดิมครับน้องทีม
โอ้โหแฟดโดน
ปีสุดท้ายของเขาจริง
จะเสียหายหลายแสนได้ถ้ามอนเยสพุ่งเข้ามา แล้วหาหนึ่งตัวก่อนด้านนอกแต่มันไม่มีอยู่ใน site หมดแล้วมี skill อะไรเซอร์ไพรส์ตอนจบไหม
เฮ้ยแย่นะแย่นะเนี่ย
แล้วยิงสแปมมา
เฮ้ย
แล้วดูครับล่างปิดซ้ายมายิง
เฮ้ยสวยเซิร์ฟ เหี้ยหมี
เซิร์ฟเก็บสอง
เหี้ยแม่งต้องลำบากหมีตลอดไอ้ทีม
เอาไปสองเลยเหรอ
เหี้ยแม่งหมีตะโกนตายไอ้ทีมทำเหี้ยอะไรวะ
มันมาแล้ว
แม่ง
ได้บอกกันไป
ภูหมี
อาจจะมีแววในเรื่องของหัวร้อน
แล้วก็มีพลที่ตายไปแล้วเฮ้ย
อะไรหลายๆอย่างครับถึงแม้ว่า
สแกรี่
มันอาจจะ reset ได้
สแกรี่
บอกเลยว่าพอเวลามันลงมาทำ
สแกรี่มันเมื่อกี้ไปแล้วจริง
มันยัง
เออสแกรี่สแกรี่
ๆสแกรี่มันไปแล้วไง สแกรี่
นะฮะ